สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับคุณครูอายอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าเราจะเรียนในหน่วยอะไรเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะเรียนในหน่วยอะไร สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในหน่วยชุมชนของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ เราไปดูกันเลยว่าชุมชนของเราเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ชุมชนของเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่และอาชีพที่สำคัญในชุมชน อาชีพของคนในชุมชนค่ะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน การมีส่วนร่วมในชุมชน การคัดแยกขยะและร่วมดูแลรักษาชุมชนค่ะ สถานที่และอาชีพที่สำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บ้านค่ะ ก็จะมีครอบครัวนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องค่ะ โรงเรียนมีใครคะ มีคุณครูและนักเรียนนะคะ โรงพยาบาลก็จะมีคุณหมอค่ะ สถานีตำรวจนะคะ ก็จะมีคุณตำรวจค่ะ วัดนะคะก็จะมีพระค่ะ ร้านสะดวกซื้อก็จะมีพนักงานขายค่ะ ตลาดนะคะก็จะมีใครคะ มีพ่อค้ามีแม่ค้านะคะ ไปรษณีย์มีบุรุษไปรษณีย์ค่ะ อาชีพของคนในชุมชนที่คุณครูจะยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ ด้านการเกษตรค่ะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างเช่น ชาวนา ชาวประมง ชาวสวนค่ะ อาชีพของคนในชุมชน ด้านการช่างนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่าง ช่างไฟ ช่างทาสี ช่างซ่อมรถ ช่างประปา ช่างไม้ค่ะ อาชีพของคนในชุมชน ด้านอาชีพทั่วไปนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างเช่น ช่างเย็บผ้า นักดับเพลิง ทหาร พ่อครัว ช่างตัดผมค่ะ สำหรับการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนนะคะ ก็จะมีช่วยเหลือผู้อื่น รักษาสิ่งแวดล้อม รักษาความสะอาด มีน้ำใจแบ่งปัน และเป็นคนดีของสังคมค่ะ การมีส่วนร่วมในชุมชนนะคะ เด็กๆสามารถร่วมมือกับชุมชนได้ เช่น การรักษาความสะอาดชุมชนด้วยการเก็บขยะนั่นเองค่ะ การช่วยเหลือแบ่งปัน การปลูกป่า การร่วมมือต่างๆ รวมไปถึงการร่วมกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในชุมชนนะคะ ที่ชุมชนจัดขึ้นนะคะ ในวันสำคัญต่างๆ หรือร่วมกับชุมชนในประเพณีต่างๆของชุมชนค่ะ การคัดแยกขยะและร่วมดูแลรักษาชุมชนนะคะ ถังขยะสีฟ้าค่ะ เรานะคะก็จะใช้ทิ้งพวกเศษกระดาษหรือเศษต่างๆ ถังสีฟ้าเรียกว่าขยะทั่วไปค่ะ ส่วนถังสีเขียวเป็นถังขยะที่ทิ้งเศษขยะเปียกนะคะ แล้วก็เป็นขยะที่ย่อยสลายได้ ก็อาจจะเป็นเศษอาหารเปลือกกล้วยนะคะ หรือ ก้างปลาอะไรแบบนี้ค่ะ ที่สามารถย่อยสลายได้นะคะ ต่อไปขยะรีไซเคิลค่ะ ถังสีเหลืองนะคะ ก็จะมีขวดพลาสติกหรือพลาสติกต่างๆนะคะ เราสามารถนำกลับมาใช้ได้นะคะ ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เรานำกลับมาใช้ได้ ใช้ประดิษฐ์ต่างๆได้ค่ะ ใช้ประดิษฐ์ของเล่นหรือสิ่งต่างๆได้ค่ะ ต่อไปเป็นขยะอันตรายค่ะเด็กๆ ขยะอันตรายจะมีถังสีแดงนะคะ ขยะอันตรายก็คืออาจจะทิ้งพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เราต้องแยกเป็นขยะอันตรายเพราะว่าเวลา เครื่องใช้ไฟฟ้ามารวมกันใช่ไหมคะ ฝนตกอาจจะเปียก หรือว่าอาจจะมีไฟช็อต มีไฟไหม้ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นขยะอันตรายค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดแจกให้ด้วยนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูนะคะ คนเก่ง สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในหน่วยชุมชนของเราแล้ว วันนี้คุณครูอายก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย